ทำความสะอาดหลังบ้าน Next season กำลังมาทำความสะอาด อันนี้พริก พริกพริก อันนี้ก็ soft แล้วนะ soft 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 ต้องระนาวเลยนะคะ ไม่ดีเลย It dead พริกเลยนะคะ <coughs> เอา Yes, you can.
The main shoot.
Yeah, you can chop.
This one.
ทำความสะอาด chop
Take, grab your apple.
มา clean กันนะคะ เอาฝั่งนี้ก่อนจะใส่ที่วางก่อนนะคะ จะใส่ที่วาง หลังจากนั้นก็จะทำเป็นสวนจริงจังนะคะ หลังบ้าน ตอนนี้ปลูกผักอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ แอปเปิลก็ตกแต่งกิ่งเรียบร้อยนะคะ เชอร์รี่ก็เรียบร้อย แอปเปิลอีกต้นก็กำลังจะตัดนะคะ